สวัสดีครับผมมาสันเงียส,ว,สวัสดีครับซีเอ็มินทุกท่านนะเอาครั้งแรกของงวดนี้ที่ผมมาครับพอเนี่ยนีรอบางขันตรองงวดได้ลงได้ทางอยู่ครับที่ทีมงานเขามาน่ะนะครับก็่เอาน้ำพินไปลงอยู่แต่ว่าเอฟซว่าแอดแว่าสันเป็นยังแอคดอือพวไปเลน อยากให้คนมีโชคมาคุยกับพอเซียนเฮี้ยงมาสัน่น MC เกิดอะไ้เอามาหน,นี้จังว่าไอ้เบิ้งที่เพิ่นไทยไปไหมพอ่อมันเป็นเบิง้งยากๆจังไลยบุแม,มนบัครับพอ,อตัวนั้นมาตัวเลขมันไเอกไอ้จังไหยขึงตัวเลขกับพวกไงเ่ยายกันไรไปไหนดิเดี๋ยวอะไรไปตั้งแต่ชุดเต็มไหมนะพอนะ่อเนาะเอา เอาใส่เอาชุดเต็มมาก,ก่อนโหลดป่ะนี่แหะชุดเต็มนี่เรานะครับชุดเต็มโหลดเอาไปพรมๆหมน่อยจังหน่อยครับอ๋อขันมาตั้งนิดห่งป่ะเอาเดี๋ยวยังสีป่ะอืมต่ว่นี่อยากแดดจังหน่อยขันแดดซองนี่เบื้องอยากด้วยี่จะเปลี่ยนจังไงอันก,กล่องกไดๆครับ เอาครับเดี๋ยวเบิ้งชุดเต็มก่อนเนาะเจาหน้าชุดเต็มก่อนเอียงแบบแบบกินโอ้หลักร้อยอ็ผมเอามานี้ชุดเต็มอรอบนี้นี่ทั้งหมดจักหางนะพ่อเจหนึ่งสองสามสี่ห้าสามห้าสามหกสามเจ็ตัวนี้มันราบ ชุดเต็ม38มสิบแปดนี่กลไรที่ผมหลอกม,อมันมีเจ็ดแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดห้าสามสิบห้าสมหกเจ็ดสามแปดสามสิบแปดตนะครับตัวมันมีสามสามครับสอตัราดสองต,องต,องตเอาเดี๋ยวเอาทีสม,มุติเลยเพลงมันนี่ก็ได้มันยังกะอยสิชัดจากน้อยคราดสองสแถวครับ ตา,ต,ตามที่จริงมันจะ40ตัวครับผมตามที่จริงมันจะ40ตัวนี่ว่ามันมาขาด,ดนี่ตัวนึงไหนขาดนี่ตัวนึงทานนึงเอาจังสี่เลยเริ่มต้นจากเลขเด่นงวดนี้เลยเด่นที่สุดคือเลขสองนี่มันบอกว่างวดนี้มันมักนั่มอยู่ครับเลขสองงวดนี้นสองครับตัวร่องคือเลขค่ะเด่นสุดคือสองวันนี้16กุมภาพันธ์2,500 ตัวร่งห้าครับนะครับรองห้าครับผมรอบนี้มีหลักสิบบนหลักสิบบนคือเก้าสี่หนึ่งเป็นเป็นหลักสิบบนนะพอนะ่อเนาะแล้วก็หลักส<ม>ิบล่างมีงดน,นี้มีสี่ตัวมีสี่ตัวกระดึงอกจแกกลักสิบอาสิบบนเนี่ยมาสิบล่างมาสิบล่างนํา เพราะว่ามันมักทั้งมันมักจะแม่บนก็ได้ล่างก็ได้ยังซีนป่ะครับคือว่าซีนี่มันคือว่ามันสีเดินหน้างวันี่ครับในในคงคือซีน่อาจจะเด่นซีนอาจะเดินวดนี้สำหรับรักซินเปนป่ะครับเพิ่มมันจะขวาข้อกันมากก็ได้นะซีซีซีเปลี่ยนออกซีหนึ่งหนึ่งเราไม่ออกซีหนึ่งยังซีบอะเน่ใน่รักไงมันกับมีเออ สิบสี่สี่สิบเอ็ดหนึ่งส <1, S 1> ี่สี่หนึ่งนี่น้อพอเนาะแม่นรักไงก็มี่คือกันกอดข้อกันแม่แต่ว่าซีเก่าบ่มีมีแต่เก่าซีาา 4, ถ้าเปลี่ยนติดเก่าเนาะมาดี่สิบล่างมีเจ็ดมีหนึ่งมี 9, ม 4, นะเก้ามีสี่เนาะงวดที่พานมาดี่รักสิบบนมันไปออกเป็นสิบล่างมันวะพอ ลักสิบล่างนออกมาสิบบนลักสิบล่างมาสิบบนลักสิบบนพันมาสิบล่างสลับกันเออกันเลยว่ากเลยตัวซีนี่ยมันเป็นตัวเด่นนลยเราเลืเอ่อยอว่าย่านมันไปบนไปล่างซีน่นครับมีโอกาสซีเนี่ยมีโอกาสไปได้ทั้งบนและล่างให้ว่าพ่อชอบเลขซีงวดนี้แม่นบ่ะครับครับแต่ว่าถ้าเลขเด่นเนี่ยก็คือจาก <ง>จากชุดใหญ่นี่เลขเด่นที่สุดคือ 2, 2> สองเหล็กล่องคือเลขหา<ง>ส่วนเลขซีนี่คือพอชอบพอเซนเนียลชอบมันมาในสูตรบ่ะพ่ออีอจังไรมันกับมาในสูตรน้ำบ่ใช้บางสูตรคำนาณนไอ้นี่ของพ่อนี่บ่มาในสูตรเออขันทั้งนี้เลยบ่คร<ง>ับนด่นไ,<ง>ได้อยู่ที่เนาะได้สองสี <อ> <AL> มาดนี่ส่ละพอมันมามันจะมีเนี่ตัวหนึ่งนั่นบหมครับตัวนึงมันกับมันส้นกันครับตัวนี้นี่โอ้หนึ่งมาส้นหนึ่งมาส้นมันมันส้นหน่อยด้ผี่แมนมันหนึ่งเอาไห้ว่าหนึ่งเด่นกว่าตัวสันที่จริงแต่ว่าหนึ่งกับมีอยู่เื่กันนี่แมนครับ,บ,รบเลยเอามาเป็นลักสิบครับซุ้มเด่นชุดชุดบท อนี่ก็มีหนึ่งขึ้นอกะนันหนึน่งหนึงน่งหนึ่งตัวซีนเนี่ยครับเล่นมาจับใส่เพราะว่าเลขลักซีบมันขี่ในบริเวณนี้แหละเอาเออกมาลงในบริเวณนี้ครับเก่ามันกระเด็นครับ เล้วออมลงเส้นครับครับหมายคาคำนวณออกมาแล้วนี่หนึ่งกับเด่นหนึ่งกับเด่นซีกับเด่นมากขึ้นกันเก้ากับเด่นมากขึ้นกันถ้าจากที่คำนวณเนาะบ้านนี้คขึ้นอย่างนี้าเลขดับที่ลงไปตอนคลิปแรกพิษโตบ่บอกเรื่างไหนพอทุนเอฟซีเอฟมินมั้นครับทั้งหลายพีทพีทเพราะว่ามันบม่ได้บวกเลย บวกแล้วแต่ว่าลืมเอาตัวตัวเลขคงที่มาบวกเ,เออลืเมเอาตัวคงที่มามาคุณมาคุณเนี่ยครับมันบวกมันเป็นยี่สิบก็เลยลงศูนย์นี่วงกลมวงกลมศูนย์เลย <c oughs> บวกกันได้ยี่สิบก็ลงศูนย์เลยแต่ว่าเลขคงที่นี่บอดได้บไดเอามาบวกเขาตัวนี้คือกันเนี่ยนึ่งบวกนึ่งก็เป็นสองวงกลมสองมาได้ก็เลยไม่เย็ดไม่เนี่ยนะครับเอา เออเอาตัวคงทีมาบวกแล้วมาบวกกับสองเนาะทีมาบวกเลยคือจิบบพาฒน์เนาะอธรรมดาบาคิดหลายแห่งคิดแหยงเขียนหลงนี่หลงหน้าหลงหลังเป็นธรรมดาเนาะมนหลายอย่างก็อยากให้เอฟซีอมินถือคือนบ้าน่ะครับแต่ผมขอพยายามเนาะพยายามอย่างดีที่สุดเลยลหละพ่อพยายามคิดคนคือรลักลอยหนึ่งก็มาแล้วนี่ครับคือนล้นลักล่อยก็ลงไปละละนี่ เฮ็ดวันที่สิบหกพฤุษิกีแก่เนี่มันมาได้แปดมันมาออกวันที่หนึ่งท่านว่าเนี่มันออกแปดศูนย์ห้าบาดนี้เฮ็ดวันที่หน,นึ่งท่านว่าเนี่ยเอาศูนย์มาเฮ็ดศูนย์หนึ่งสองมันมาออกตัวได้บัดเนี่มาออกสิบหกท่านว่านี่ใช่เหรอพอเอามาวางผิดเนี่ยครับ<ว>มันก็อยากแดดจัดหนอยเนาะเอาวางเขาว่า้ได้เนี่ย ออกมาเอาศูนย์มาแต่ง FC เฟรมเฮ็ดได้ก็แล้วกันได้คือกันได้คือกันก็เฟิกเลยเอาลักลอยมาเอาเอาลักซิปลักมาตั้งเอาลักซิปล่างมาตั้งเลยสมมติว่ามันถือศูนอย่างเสี่ยวห้องกับสวนหนึ่งสองมาต่อออกมาลักษณะนี้เนี่ยศูนย์เก้าสามโอ้เฮ้ว่านับต่อจากลักซิปล่างเป็นตัวตั้ง แล้วก็นับต่อไปเลยบานนี้เขาโอนหนึ่งนี่หนึ่งรักสิบล่าบมันออกเก้าศูนย์เก้าสามเราก็ออกสิบสี่ล่างนี่เพราะออกหนึ่งมาตังเลยกลเป็นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมันกลายมาออกหนึ่งเก้าหกแมนบานนี้เอารักสิบมาตังอีกห้ารับไปห้าหกเจ็ดมันกลายมาออกนี้ห้าหนึ่งเก้าแมนเนี่ยบันนี้สี่มาตั้งก็เป็นซี่ห้าหก มันกับมัออกอ่านี้กับมออกสีหนึ่งๆอืออออเอาเอาวันนี้กับขอให้มากคือกันได้พอเด้แต่ว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวดับก่อนเด้อตัวดับที่สรุปแล้วนะครับดับบนคือเจ็ดนะครับแมนดับบนคือเจ็ดนะครับเด้ออันนี้พอเซนเทียวขอแก้ไขจากคลิปแรกน่ะพอเนะคลิปแรกนี่ลงไงไปหาศูนย์เห็ดบบจบครับลื่มลืมบวกอีกตัวหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นดับบนคือเจ็ดดับล่างคือเก้าครับผมดับบนคือเจ็ดดับล่างคือเก้าอันนี้ก็คือย,ย,อย,ยครับว่าวไปตามสูตรต้องพอนะ่อเนาะนะครับแต่ว่าที่จริงนะ่ะเวลารัฐบาลเพิ่นออกกองสลากเพิ่นออกเพิ่นเอาไส่สู่ลูกกันละครับสิจับได้ลูกไรกับลูกนั่นครับแต่ว่าน,นี่คือเว่ากันไปตามสูตรต้องอนเนาะบ้านนี้เอา้าบานนี้มาเบิ่งรักนี่ลักลอยของพ่อบานนี้ ไล่มาถึงนี่แล้วครับชีหนึ่งหนึ่งออกเก้าสองมันวาพะ <Man. S 2> บาดนี้เอาเก้ามาตั้งเนาะครับหลักร้อยก็จะมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งน่าสำหรับงวดวันที่ส <Man. S 2> ิบหกกุมภาพันธ์แมนเอาใส่เลยสิบหกกุมภาพันธ์หลักร้อยคือเก้าศนย์หนึ่งมาผมสิเขียนไว้หนี้งหลักร้อย อ๋อใานให้เพิ่นเบ่งตัวนี้เดี๋ยวสิไดยขยายอย,อย,อย่ญ่ๆครับปึ๊บ <c oughs> เลขดับบบได้เขียนลงไห้นะครับเนาะเลขดับบบได้เขียนลงดับบน7ดับล่าง9นะครับเด่นบน 2, 2> <c oughs> เอ้ยมองม่น <c oughs> เด่นสองรองห้าสำหรับหมวด16กลุ่มห้าท่านมาดนี่ <c oughs> เลขดับเลขเด่นได้แล้ว เลขลักล่อยได้แล้วเลขดับก็ได้แล้วเลขอลักสิบปนก็ได้แล้วสิบล่างก็ได้แล้วครบมัดทุกอย่างในส่วนชุดเต็มเนี่ยที่วง,งแดงๆนี่คืออเป็นตัวที่พอคัดออกมาให้หมันบ่ครับมนเสียไปลงทุนเนี่ยคัด,ดเพื่อการลงทุนน,นะพอเชนเนลขัดเพื่อการลงทุนก็คือตัวที่วงแดงๆ นะครับตัวที่วงแดงๆนะครับจังไลแคปน้าจอแล้วกาลองเอาไปพิจารณาเบิงว่าชอบน้ำบอนะครับตัวที่วงสีแดงทดสอบกระพันาชอบกระพานถ้าชอบตัวใดนี่นะครับก็ให้เลือกจับเอาครับเพราะว่าต้องขอแจ้งไว้ก่อนครับอ c ซีบางท่านอาจจะบอกว่าป๊าเด็กคือหลายแทะแต่จะอธิบายให้ฟังว่าเลขของพอเซนเทียวเนี่ยเป็นเลขล็ โมเมนต์ว่าล็อกไ้มันออกหรือว่ายัางสั่นที่ครับแต่เขาเอื่นว่ายังไงล่ะล็อกประจําวันอ่ามนล็อกประจําวันครับเป็นเลขล็อกประจําวันเนาะครับเนาะซึ่งปกติแล้วถ้ามาบนส่วนใหญ่มันจะมาตรงๆนะครับลักๆักตัวนี้จะมาบนมากกว่าถูกต้องครับมันจะมาตรงๆ02จังเสียศูนย์่ศูนยหาจังเสียนะครับ ส่วนมากแล้วประมาณเกาสเนต์เพอปาก้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบหน่อยอเนาะเกือบออเอบอเอาจังสี่ซะพอเหลือไวอ้จากน้อยเนี่ยเอาเก้าสิบเก้าจุดเก้ซะไปก็าเก้าเนาะผมต่อยังน่อยเนาเอากนะ้าสิเกาจุดเกเนาะถ้ามาบนคือจะมาตัวตรงนะครับกับประมาณนั่นแหะครับเก้าสิบเปอนต์นั่นแหะเนาะแต่ว่าถ้ามาล่างเนี่ยเป็นได้ทั้งตัวตรงและตักลับ พ่อๆกันนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ไม่ค่อยแทบจะบ่ะพาดเลยสำหรับบนงวดนี้ปีที่แล้วลดออสองงวดมันว่าห่างงวดนึงลดงวดหนึ่งหนึ่งงวดเนาะปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วลดบันทีหนึ่งกลุ่มผ้าขึ้นกันปีนี้ก็ลดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งกลุ่มผ้าขึ้นกันว่าแต่ปีนี้ยังดีกว่า,วาหนึ่งกลุ่มผ้านี่มันยังมีหายอยู่ มีหักมีหักมีหักเพราะว่ามีหักมีหนึ่งเลยอ๋อมีหนึ่งครับมันกันหนึ่งสี่เลยอ๋อหนึ่งหนึ่งเลยครับมันหนึ่งหนึ่งมันออกตัวเบิ่นเนาะมันหลักลอยอ้อหลักสิบมันเจ็บมีแปดมีหนึ่งครับมีอย่างมีสองบอว่าเอาเอาสี่เอายังไงถ้าออกเลขเบิ้ลคือล็อกประจําวันตัวนี้หลุดเลยหลุดนะครับเพราะว่าล็อกประจําวันชุดนี้จะโบมีเลขเบิ้ล มันมีเลขกเบิ่นในรอกนะครับถ้าออกเบิดมากคือลุดทันทีขึ้นลุดครับโอ้อันนี้ก็จาเป็นนะพ่อะของม่ได็กออกเบินเนาะมันเกิดยังไงล่ะเอาลองเมิ่งสิก้าเบินสูงวดอยู่บ่ออกมากล่องรู้สองสองวดสิมานี่คันว่าเก่งเก่งอย่างนี้ออกไหมรู้สองสองผมเสือตัวนี้เนาะครับเพราะว่ามันเห็ดได้ซีเราเลยอั่พันแม่เลยได้ซีล้ว ผมก็ซื้อ418 416อือพอดี4ผมรุ่นเต็มที่แล้วครับ4ซี่มาแล้วเราเขาล็อกแล้ว1มาแล้วล็อกตาด้วยกันนะผมมาตัวสุดท้ายเลยไมั้ยเฟแ6 8 6กผมเลยเออมันเป็น1นึ่งซะเขาบอกว่า1ว่าดินัทีจังเลยวินาทีพอโอ้ยมาตอนสุดท้ายจุ๊บคือกันเอ้า็ได้อยู่ได้อยู่ได้92อยู่อ่าบัดนี้สุดท้าย ชุดคัดที่จะลงทุนเองนี่แหละครับมักกะสอบอมักกะจัดมักกะจัดน้ำแล้นะ่าเนาะคัดกระพันชุดนี้แหละมันทิเป็นล่างทีเป็นวนแยกนบนแยกล่างนะครับแยกบนแยกล่างานี่คือคัดตรงๆเลยนี่คือชุดที่พอเซจเที่ยวคัดเพื่อการลงทุน สองหากับเม่นบอกว่อแม่นสองหากับเม่นสองหากับยุ่นนินี่งหน่งอ๋อสองหาสองกับยุ่นนิดตัวกับกล่องมันไม่แน่ตัวกับนี่ผมจะเอามันเลยเพราะว่าครับส่วนมากมันออกมันจะออกออกกับครับบนครับแถวนี้คือบนครับแถวนี้คือบนนะครับแถวนี้คือล่างคือตรงๆนะครับตรงๆเด้อ อันนี้ัวเล็กุกนี้เด็กหน่อยมาเขียนเหรียญซื้อครับเนาะบอยยาเบิงอันนี้เด็กๆหน่อยเขียนเหรียญซื้อครับพวกนี้คือต้องเป็นแถวนี้คือพอเส้นเหี่ยวเขียนไว้นะครับพอดีกระดาษมันว่างนี้นโมนีเด็กหน่อยก็เลยมาเขียนเหล็กเติมซื้อครับนี่คือสามหนึ่งสามสองสามแปดสามหกซูนหกสองสนะพอนะนั่นครับนี่มันมันกลับเป็นลักของชุดญ่น่นะครับเป็นลักของชุดงหญ่เลยเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่างง่ายๆเลยส่วนนี่ แถมให้คือเลขสามตัวมันบอกว่า016938916นี่คือเลขสามตัวที่พอเซนเทียวเลือก<น>มาใหา้น้ำเลขวังหันเลยนะนโอ้น้าเ,เลขที่งวดที่พานมามันบอก่าครับผมก,กับจับไป116ผมกะ นี่ละตัวงวดที่พันมากับหนึน่งหกคือกันนะหนึ่งสี่กับหนึ่งหกนี่ละกับกับหนึ่งแปดน้ำน้าวหนึ่งแปดไปออกออมสิมนได้พอแม่โอ้เสียดายเสียดายอยู่เนาะเอาบาทนี้ก็ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบาทนี้เอาลืมตัวพ่อบ่ได้ดินี่ถ้าลืมอันสุดท้ายนี่เดี๋ยวเอฟซี่นี่ให้คนมีโชคลางใหญ่เลยสุดท้ายเป็นยังไงพ่อรับสายโจรห้องมาแล้วไป มาแล้วมาแล้วรับสายโจนพี่น้องเตรียมเลยรับสายโจนมากเลยไปให้เลือกจับลอตเตอรี่ไว้เลยมือแรงนี่ครับบ่งคลิปนี่ไปเลยไปเลยหลังจากคนมีโชคล่คลิปเส็ฟตอนสามทุ่มครับสี่ทุ่มนี่ไปตลาดครับผมไปเก็บตลาดซอยพ่อเม่ครับเอาสายโจนเข้ามาตัวใดพอวันนี้สิบกับยี่สิบสิบกับยี่สิบ เลขคับใจตัวนี้นี่นี่นี่ฮะเลขคับใจแม่ตัวนี้ครับเลขคับใจ เก่ามันมาแล่นขึ้นบนโอ้งว่ะเอึ๊บอ้าวเดี๋ยวต้องแพทย์ก่อนสุดท้ายอหรีบัตน,นี่ครับขาดบ่ไรตัวนี้เพราะว่าออฟซี่มันอ้ตั้งหนาตั้งตาแล้วข่อยอยังไงรีพอ<ม>เพราะว่าห้างงวดติดแล้วบอกเนาะแม่ห้างงวดติดครับก็ธรรมดาเด้อแต่วางวดที่หกนี่ กาบอมีไผจะสามารถการันตีได้ว่ามันจะออกหรือบบออกครับว่ามันจะออกหรือบบออกรับสายโจรหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์นี่ครับสิบกับยี่สิบถ้าบวกกันก็จะเป็นสามสิบนะครับแต่ว่าพอสุนเฮียวบอไดให้เอาบวกกันให้กับเน่กับประมาณนั้นแล้วพอนเนาะลอตเตอรี่ จับไปแล้วจับศูนย์หนึ่งหูนย์หนึ่งสี่เนาะถ้ายัางไปตลาดจังสิเห็นลอตเตอรี่หนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งหรือสองศูนย์หรือศูนย์สองจังสีกคือหยิบจับไว้พ่อได้รุ่นครับผมเลขลับสายโจรน,นะครับกาพูดถึงถ้าโดยส่วนตัวผมได้พอ่อวันนี้มันเป็นวัที่หกยกงัทงทังๆใจจักหน่อยอยู่ครับอืวันมันม ก็วันนะเนอะเขาเขาเสือ้อเสืออย,อย่างว่ามันถือมาแล้วเพราะว่ามันถูกมาหางวดเข้เากา,าทุกทุกข้นกระถาบานนี่พ่อเข็นมันเข่ามาหางวดปุ๊บบาตินอาต่างค้นกระสิเกิดความมั่นใจแห้งมั่นใจหลายถ้าพิดวังมาานี่แมนเจ็บหนักขึ้นกันก็พอได้ฟังก็จะไปลงคัก พอดีพอง่ายมันกับบอลนี่บอลน้นอีหยังก็ได้มันเกิดขึ้นได้เนาะครับเขาได้อยู่ได้กลิ่นนะพ่อเนาะเอาพ่อเพียงเนี่เกินเพียงเสียใจตามไปหลังก็เกินเพียงนี่มันช่เสียใจพ่อเพียงนี่มัเอาเงินนายังมีอยู่ด้วยครับคันเอาพ่อฟังนี่พ่อเขาประกาศออกมาถ้าผิดวังปุ๊บนี่พ่อขาอ่อนจั็หน่อยแง่ลงเลยพ่อแต่ว่า ถ้าแบบใส้ย่างหนักนี่พ่อเขาออกมาปุ๊บนี่ไงหลังตึ่มเลย่ามันขาอมทีซื้อนี่ละพูนบันมีทุ่นกะอทุนไว,ว้กวนอะไรไบซื้้มันหนักเกินกำลังจ้าข้องครับหนักหลายมันกะถอะมันบเบาเนาะมันเ่นาเนี่ยนอนมาได้เอยียงอะไรครับอ่ะกะ ชัดเจนแล้วนะพ่อใ้้มัดทุกอย่างแล้วอีลีมืมอนี้นนเนาะรครับผมการสัดมือนี้กับสีรบกวนพอ่อซ้ำนี่ละยี่สิบนาทีพ่อดีเลยพอ่พอขอบคุณพอ่อหลายๆครับผมขอบคุณครครับ